สวัสดีค่ะพบกับฐานิตนะคะแม่บ้านพอเพียงค่ะวันนี้เข้าสวนเนาะก็เลยจะพามาปลูกสะระแหน่นะคะพอดีแม่บ้านปลูกไว้ในกระถางนะคะเป็นวัสดุเหลือใช้อย่างนี้นะคะ อันนี้ปลูกในกระถางแบบนี้สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะอยู่หอพักก็ทำได้เนาะ ปลูกในกระถางก็งามได้เหมือนกันนะคะทีนี้เราจะมาดูการเตรียมดินของแม่บ้านนะคะว่าแม่บ้านใช้อะไรในการเตรียมดินแล้วก็ เอาดินมาปลูกนะคะแล้วเขาก็จะได้งามแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ สวยงามมากเราไม่ต้องไปที่ตลาดเราไม่ต้องไปซื้อเลยนะคะแล้วเราก็จะเด็ด ยอดตรงนี้นะคะไปปลูกอีกครั้งหนึ่งเนาะต่อยอดได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูการเตรียมดินของแม่บ้านนะคะแม่บ้านใช้อะไรบ้าง วันนี้แม่บ้านใช้นี่นะคะ วัสดุอันนี้แกลบนะคะแม่บ้านใช้แกลบเก่าก็ไปซื้อมาจากโรงสีแถวบ้านนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวอันนี้ก็ไปซื้อมาจากโรงงานมะพร้าวแถวบ้านเหมือนกัน1ส่วนนะคะแล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกค่ะ1ส่วนเหมือนกันนะคะทั้งหมดเป็น4ส่วนนะคะแล้วก็ดินค่ะ1ส่วน ทั้งหมดจะเป็น4อย่างนะคะ ส่วนผสมทั้งหมด4อย่าง ทีนี้เราก็จะมาคลุกกันนะคะผสมรวมกันเลยก็จะได้ดินปลูกแบบนี้นะคะ พร้อมปลูกเลย อันนี้ปลูกอะไรก็งามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกสะระแหน่กันแม่บ้านก็จะเด็ดตรงนี้มาต่อยอดนะคะ แล้วก็จะใช้วัสดุเหลือใช้เป็นภาชนะสำหรับปลูกนะคะตัวนี้ เป็นรังนมเก่าๆนะคะแล้วเราก็จะมาเจาะรู ให้เขาระบายน้ำนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวทีนี้เรามาตักดินใส่ ภาชนะของเรานะคะนี่ค่ะ ทีนี้เรามาตักดินนะคะ ใส่ วัสดุเหลือใช้ของเรานะ นี่ค่ะได้มาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเด็ดใบสะระแหน่นะคะลงปลูกกัน เดี๋ยวเรามาเด็ดสะระแหน่กันนะคะก็จะเด็ดเอาส่วนยอดของเขานะคะนี่ลักษณะนี้นะคะ เราจะตัดใบเขาทิ้งบ้างเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะเขาจะได้ไม่ช้ำ ได้ใบสะระแหน่มาแล้ว เดี๋ยวเรามาเด็ดใบเขาออกนะคะ ใช้มือเลยทีนี้ใช้มือได้นะคะ จะให้เหลือเฉพาะส่วนยอดของเขานะคะ ให้เหลือแบบนี้นะคะ แยกไว้เลย ก็ได้ กิ่งของสะระแหน่มาแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเรานำปลูกกันค่ะ ทีนี้มาดูวิธีปลูกกันนะคะ มาค่ะ เรามาปลูกกัน ก็จะใช้กิ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ เจาะรูลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็เสียบลงไป ประมาณ1 เซนนะคะ เผื่อดินยุบด้วยนะคะเพื่อนๆ ห่างกันสัก2 นิ้วนะคะ <laughs> เสียบผิด นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะแตกทรงพุ่มเองนะคะ อันนี้รับรองรากมาแน่นอนค่ะ เพราะว่าสะระแหน่เขาปลูกง่ายนะคะ แล้วก็หลังจากที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปวางไว้ที่ร่มๆหน่อยนะคะ อย่าตากแดดนะ ถ้าตากแดดเดี๋ยวเขาก็จะเหี่ยวค่ะ เดี๋ยวก็จะไม่งอก พอดีเป๊ะเลยนะคะ 4 แถว เดี๋ยวเรานำน้ำมาลดกันค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีปลูกสะระแหน่ของแม่บ้านพอเพียง แล้วก็ผ่านไป4 วันนะคะ เราก็จะได้นี่เลย เขาตั้งยอดได้แล้วนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะแตกใหม่แล้วนะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ช่วงนี้อยู่ว่างๆนะคะ ก็หาอะไรทำเนาะ แก้เครียดเนาะ ตอนที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้รักษาสุขภาพด้วย แล้วก็ขอให้สู้ๆไปด้วยกันนะ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันด้วยค่ะ รักษาสุขภาพแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกายด้วยเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ